Hi Hello สวัสดีครับ ช่างต้อมเพชรบุรีครับ วันนี้ก็ มากลึงสลักลูกสูบดูกันนะครับ ว่าจะทำเป็นบูชปลายก้านนะครับ ใส่ให้ลูกค้านะครับ ก็ลูกค้าสั่งก้านสูบไปแต่ว่ามีปัญหาอยู่นิดนึงนะครับ นี่ครับก้านสูบ2จังหวะนะครับ ตัวนี้ก็เป็นก้านสูบเมตร100นะครับ เดี๋ยวแกะดูกันนะครับ ก้านสูบนะครับ สลักลูกสูบนะครับ แผ่นชิมนะครับ ในหนึ่งชุดมีอะไรบ้างนะครับ มาดูกัน ลูกปืนนะครับ นี่ ลูกปืนด้านล่างนะครับ แล้วก็ลูกปืนบนนะครับแต่ลูกปืนบนนะครับ มีปัญหาอยู่อย่างเดียวก็คือ นะครับ ลูกค้าไปใส่ลูกเชียร์ลูกคาเซ่ลูกโซนิกใส่เข้าไปครับ แล้วมันหลวมแบบนี้ นี่ ก็ลูกค้าไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ว่าใส่ก้าน2จังหวะ แล้วทำไมใส่สลัก13ไม่ได้นะครับ มันหลวมมันดังนะครับ บางคนใส่ขับก็ยังมีนะครับ ไม่รู้นะครับ มันหลวมนะครับ นี่ เห็นไหม ต้องใช้สลัก14นะครับ ลูก PCX นะครับ หรือว่าลูกที่เป็นของ Smash Step อะไรก็ได้14นะครับ แต่ถ้าใส่สลัก14แล้วมันไม่วิ่งนะครับ ก็ใส่สลัก13นะครับ ใส่เชียร์ใส่เซ่ใส่โซพวกเนี้ย นะครับ ก็ต้องใช้บูทตัวนี้กลึงกันนะครับ เดี๋ยวเรามากลึงดูกันเลยครับ มันก็แข็งนะครับ เพราะว่ามันเป็นสลักลูกสูบนะครับ สลักล่างลูกสูบเลยนะครับ ก็คือสลักตัวนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามันจะ แข็งประมาณไหนนะครับ แล้วก็กลึงยากเพียงไรนะครับ สั่งทำได้นะครับ แต่วันหนึ่งรับไม่เกิน10ตัวนะครับ เพราะว่า แค่10ตัวนี่ก็กลึงนานแล้วครับ กลึงเกือบทั้งวันแล้วนะครับ แข็งมากครับ แล้วก็กินมีดด้วยนะครับ เปลืองมีด เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่เดี๋ยว กลึงปอกก่อนนะครับ เอาความแข็งออกก่อนนิดนึงนะครับ ไฟแลบเลยนะครับ เป็นสีม่วงเลยเห็นไหมครับ อันนี้ถ้ามีดไม่คมนี่กลึงเขาไม่เข้าเลยนะครับ กลึงเสร็จหนึ่งครั้งนะครับ วัดขนาดดูก่อนนะครับ กว่าจะได้บูทแต่ละตัวนะครับ ต้องใช้เวลามากเลยนะครับ อันนี้ก็ใกล้จะได้แล้วนะครับ18ครึ่ง นะครับปลายก้านสูบตัวเนี้ยของเขา18นะครับ เราก็ต้องกลึง18จุดนิดๆนะครับเพื่อให้มันตึงเข้าไปถ้าหลวมเดี๋ยวมันจะดังอีกนะครับ ก็อันนี้เป็นการกลึงนอกนะครับกลึงรูนอก ยังไม่เสร็จนะครับเนี่ยต้องค่อยๆกลึงทีละนิดทีละนิดครับกลึงเยอะไม่ได้เลยนะครับมีดหักหมดเลยนะครับ ก็ค่อยๆนะครับ เดี๋ยวดูรูในนะครับอันนี้กลึงนอกให้ดูก่อน นี่ มันแข็งนะครับมันชุบมานะครับ มีดขาวไม่ได้กินเลยนะครับมีดขาวกลึงหมดรับหมดด้ามเลยนะครับ ไม่เข้าเลย นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับวงนอกนะครับประมาณ ตั้งที่สเกลแท่นกลึงไว้แล้วนะครับประมาณ18มิลนะครับนี่ครับกลึงแค่ครั้งเดียวก็ได้แล้วนะครับ แท่นมันค่อนข้างจะแม่นนะครับแม่นค่อนข้างจะนิ่งนะครับ ก็ต่อไปนะครับ รูในนะครับ รูในเราต้องการสลัก13นะครับสลัก13ตอนนี้มันแค่ประมาณ10มิลเห็นไหม ต้องกลึงออกอีก3มิลนะครับ วิธีการกลึง นะครับ ก็จะใช้มีดกลึงกลึงไม่ได้นะครับอันนี้ มีดกลึงมันจะเข้าไม่ได้นะครับเดี๋ยวให้ดูว่าทำไมเข้าไม่ได้ นะครับนี่ อันนี้มีดเล็กแล้วของผมนะครับมันก็ยังใหญ่กว่าอยู่ดีนะครับพอมีดกลึงเข้าไม่ได้เราก็ไม่ต้องใช้มีดกลึงนะครับ เพราะว่าถึงใช้มันก็เข้าไม่ได้นะครับ เราก็มานะครับ เปลี่ยนมีดนะครับมีดกลึงกลึงไม่ได้แล้วนะครับ ดอกมิลลิ่งเข้าไว้กัดไว้เจาะกันนะครับใช่ไหมครับ แต่ของผมนะครับวันนี้นะครับ ก็จะเอาดอกมิลลิ่งนะครับมากลึงนะครับนี่ครับ ดอกมิลลิ่ง ดีๆนี่แหละนะครับเอามากลึงกันนะครับ นี่ครับ ปรับมุมมองเอาเองนะครับตามที่เข้าใจนะครับและได้เล่าเรียนมานะครับ แต่ผมก็ไม่ได้เรียนเกี่ยวกับกลึงมาเหมือนกันนะครับอาศัย ลองผิดลองถูกเอานะครับถ้ามีอาจารย์ผู้ไหนเก่งๆแนะนำได้นะครับ มีวิธีกลึงที่ง่ายกว่านี้ก็แนะนำผมได้นะครับผมจะได้ทำคลิปลง YouTube ให้เพื่อนๆดูนะครับเป็นวิทยาทานนะครับได้บุญนะครับช่วยกันนะครับ นี่ครับ ดูมุมนี้ นะครับอันนี้ก็คือวิธีของผมแหละแต่อาจจะมีวิธีที่ง่ายกว่านี้นะครับ นี่ครับตั้งฟันกลึงให้ดี นะครับตั้งเขี้ยวมันให้ดีแล้วก็ดันเข้าไปเลย ได้ยินเสียงไหมครับ เสียงความแข็งนะครับของเหล็กที่ชุบมานะครับ แข็งมากนะครับ เหนียวนะครับ เราจะใช้ความลึกประมาณ16มิลนะครับ16มิล นี่ครับ กึ่งเรามีดมันถอยหลังอะครับ เหมือนกับเราเลื่อนถอยหลังนะครับแต่จริงๆผมไม่ได้เลื่อนถอยหลังนะผมดันเข้าอย่างเดียวนะครับ เนี่ยมีดมันดันออกเองนะครับเห็นไหมครับ ความแข็งของเหล็กนะครับความเหนียวของมันนะครับ กว่าจะกลึงได้นะครับทีละนิดทีละนิด ก็สั่งที10ตัว20ตัวนะครับผมกลึงทั้งวันเลยนะครับ นะครับป้อนได้ทีละเท่านี้แหละเพราะว่ารูมันเล็กนะครับ ป้อนทีเยอะๆก็ไม่ได้นะครับเข้าไม่ได้ ติดนะครับ นะครับก็ชั่วโมงนึงได้ประมาณ 4-5 ตัวครับ ไม่เกินนี้ แข็งมากครับเหนียวมากเลย อันนี้ยังเข้าไม่ถึง10 มิลเลยนะครับ ถ้ากลึงอลูมิเนียมตัวหนึ่งก็ไม่เกิน5 นาทีครับ กลึงไอ้นี่ตัวหนึ่ง10 กว่านาทีกับ20 นาทีเลยนะครับ ใช้เวลามากกว่าการ 3-4 เท่าเลยนะครับ เหล็กเหนียวจริงๆนะครับถ้าเหล็กธรรมดาก็แป๊บเดียวเสร็จนะครับอันนี้เหล็กเหนียวนะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็สูงตามขึ้นไปนะครับ อยากได้ของดีครับก็ ต้องใช้เหล็กดีมากลึงครับ เพราะว่าใส่ไปแล้วนะครับใช้งานทนทานนานปีเลยนะครับ ใครต้องการแข็งๆเหนียวๆนะครับ จัดให้ได้นะครับ ตามสั่งนะครับ สนใจก็สั่งมาได้เลยนะครับ